สวัสดีครับยามเย็นวันนี้ฮะสองคันเลยครับสุดท้ายครับปิดจ็อบสำหรับวันนี้ฮะดึกหน่อยฮะแต่มาแน่ครับผมสำหรับ For Ranger ทําฮะทำงานแบบ SQL นะฮะเน้นดังด้วยแล้วเสียงดีด้วยฮะเดียใช้ผลิตภัณฑ์จาก JBL นะฮะสเตท607แล้ว6 7 7ครับงานเข้าฟิลนะครับเก็บงานใส่กระบอกฟิลแบบนี้นะฮะใส่ท่อหดเดินกระดูกงูนะฮะเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ฮะ โอเคครับขอบคุณฟอร์เรนเ e อร์อันนี้จากนครราชสีมาครับน้ำโพลงในประตูเดิมทั้งหมดเลยนะตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะดานหน้าเลือกเป็น JBL นะครับ607นะสเตทนะฮะจาก JBL ครับฟังทวิตเตอร์ฮคมชัดทุกวิธีเสียงนะครับ Okay. หลังเป็น JBL นะครับ637เป็นลำโพง3ทางครับจากเซเบลคมชัดนะครับสำหรับด้านหลังนะเสริมความถี่ต่ำด้วยพลังเบรจากบอสบิกฮะ310 ดีฮะดับเบิลไวท์นะเป็นไวท์คู่นั่นเองนะฮะใส่ในตู้เปิดฮะว้าวหลบพิงหลังแบบนี้ด้วยนะฮะตรงนี้ฮะโอ้ิหตรงนี้จะมีกระดูกูตรงกลางนะนี่ครเป็นสองพอดครับสองดอกนะครับสิบนิ้วบลอตวิกครับที่เราคุ้นเคยกันดีฮะเสียงดีครับ ก่อนสายลำโพงเราทำการดัมป์นะครับด้วยดาต้าซิสเต็มครับ ประตูทั้งหมดขับด้วย A/D Audio ฮะ Power 4แนวเสียงดีฮะส่วนตัวนี้ฮะ VR p r o ครับทำหน้าที่ขับซับเบสนะนี่ฮะปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Prime 7แบรนด์ฮะจาก Platinum X Cap ชสรีบโอเคนะครับก็จบไปหนึ่งผลงานเพลงครับเดี๋ยว เราจะแนะนําลูกค้านะครับท่านใดที่มีความสนใจนะที่จะติดตั้งสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับงานลงที่เดิมทั้งหมดแบบนี้สอบถามได้ที่ช่องทางนะครับ Facebook Fanpage แต่งรถหนาแดมเพชรบุได้เลยครับสําหรับคลิปนี้นาะฝากไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ